หนูฝังเข็มอยู่ หนูจะเอาเข็มออก หนูเอาออกได้ไหมคะ ถ้าครบกำหนดแล้ว ถ้าเราครบกำหนด สาม ปีเราสามารถไปเอายาฝังออกได้เลยนะคะ ถ้าครบกำหนดแล้วไปติดต่อที่เราฝังได้เลยค่ะ บัตรฝังหายก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอายาฝังออกเร็วอะค่ะ โอกาสที่เราจะกลับมาเป็นประจำเดือนก็จะเร็ว โอกาสที่เราจะตั้งท้องก็จะเร็วมากขึ้นนะคะ แต่ถ้ามันหมดอายุแล้วเราไม่เอาออกได้ไหม ได้ค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วอะค่ะปริมาณของฮอร์โมนที่อยู่ในกระแสเลือดเราอะก็จะลดลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายประจำเดือนเราก็จะกลับมาเป็นปกติ แล้วเราก็จะกลับมาตั้งท้องได้ เพียงแต่ว่ามันจะใช้เวลานานกว่า ถ้าเราเอาออกไปเลยเนาะ และสุดท้ายอะค่ะ ยาฝังอะมันก็ยังถือว่าเป็นของแปลกปลอมอยู่ดีนะ ส่วนตัวพี่นัจจี้คิดว่าควรจะเอาออก ถ้าไม่ครบกำหนดเอาออกได้ไหมคะ ได้ค่ะ ถ้าคุณหมอพิจารณาแล้วว่ามันส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของคุณ หรือว่าเป็นอันตรายต่อตัวคุณ คุณจะเอาออกได้ แต่ถ้าหมอพิจารณาแล้วว่าไม่ ไม่ได้มีผลอะไร แต่คุณอยากเอาออกได้ค่ะ แต่คุณต้องเสียตังค์เอง